สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับโต๊ดกล้าณรงค์เนาะกับเกษตรคอเอียงครับ เอาวันนี้พามาดูวัวครับผม นะครับมีโอกาสมาที่ บ้านหนองตะเคียนเนาะนะครับผม เป็นสวนของคุณครูโก้นะครับ ก็พามาดูครับมาเจอวัวก็ต้องถ่ายนิดนึงเนาะนะครับผม เหมือนเดิมครับ ก็เป็นวัวลูกผสมนะครับบราหมันครับนี่ นะครับ ก็เป็นลูกแรก นะครับก็ถือว่า สวยนะครับหน้าสวยใช้ได้อยู่เนาะนะครับ แต่ก็ในเรื่องของโครงสร้าง นะครับโครงสร้างเนื้อตัวก็ต้องพัฒนาต่อเนาะนะครับผม เป็นลูกแรกลูกตัวเมียครับก็ถือว่าสวยงาม ในเรื่องของสีสันเนาะพี่น้องนะครับ ตัวนี้ก็ นะครับคร่าวๆว่า นะครับเป็นลูกสาวของ SK520 เนาะพี่น้องนะครับสีสันก็ชัดเจนครับ ที่ต้องพัฒนาต่อก็นะครับเรื่องเนื้อหนังเนาะพี่น้องโครงสร้างแล้วก็ ตัวสั้นนิดนึงเนาะนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ การพัฒนาก็ เป็นการคาดเดานะพี่น้องนะครับผม ไม่ต่างกันเท่าไหร่เนาะนะครับ ก็พัฒนากันเรื่อยๆครับ ตามวิถีชาวบ้านเนาะ นะครับ ดูครับลูกกับแม่ครับสีสันแตกต่างกัน นะครับผมลูกนี่แดงแจ๊ดเลยนะครับ แต่แม่ก็ นะครับ จะออกนะครับ เทาๆหน่อยเนาะพี่น้อง กล้องไม่โฟกัสครับ นี่นะครับแม่ก็จะออก นะครับ ออกส้มๆเทาๆนะพี่น้องนะครับผม นี่นะครับ แต่ว่าการให้ลูกนี่ ก็ถือว่าใช้ได้นะพี่น้องนะครับในเรื่องของสีสันนี่ แดงมาเลยนะครับ นี่อยู่ในร่มนะพี่น้องนะครับ ยังแดงขนาดนี้นะครับผม ใช้ได้นะครับ นี่ตัวนี้เป็นแม่ขาวนะพี่น้องนะครับผม ก็ ท้องได้6 เดือนแล้ว6 เดือนกว่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกผสม นะครับ เป็นลูกผสมวัวไทยนะพี่น้องนะครับ พามาดูเป็นแนวทางเนาะนะครับผมยังไงก็ นะครับฝากติดตามด้วยแล้วกัน